การบินไทยสั่งปลดฟ้าผ่าพนักงาน ห้าร้อยแปด คน พร้อมเงินชดเชย มีผล สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พร้อมเผยคนที่โดนเลิกจ้างเป็นใคร ด้านสหภาพแรงงานซัด เลิกจ้างไม่เป็นธรรม เตรียมทำเรื่องร้องเรียนให้ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวอิศรารายงานว่า นายสุวรรธนะ ศรีบุญเรือง ประธานเจ้าหน้าที่สายทรัพยากรบุคคล ผู้รับมอบอำนาจช่วงจากรักษาการแทนเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน มีการลงนามเรื่องเลิกจ้างโดยจ่ายค่าชดเชยค่าจ้างพนักงาน ห้าร้อยแปด คน มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป โดยเนื้อหาการประกาศนั้นระบุว่า เนื่องจากบริษัทการบินไทยประสบปัญหาขาดทุนสะสมอย่างต่อเนื่อง ยาวนานประกอบกับช่วงโควิด สิบเก้า บริษัทไม่สามารถประกอบธุรกิจการบินได้ตามปกติ จนต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ หลังจากนั้นก็มีความจำเป็นต้องปรับปรุงองค์กรทุกด้าน เพื่อลดต้นทุนลงและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน แล้วจะได้มีเงินสดในการชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ตามที่กำหนดไว้ด้วย ทั้งนี้บริษัทจะจ่ายค่าชดเชยเงินอื่นๆตามกฎหมาย และเงินที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้าง ซึ่งจะจ่ายเงินนี้หลังจากหักภาษีหน้าที่จ่ายได้แก่ หนึ่ง ค่าจ้างทำงานถึงวันสุดท้าย สอง วันหยุดพักผ่อนประจำปีที่ยังไม่ได้ใช้ สาม ค่าชดเชย สี่ สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ห้า เงินบำเหน็จ ส่วนคนที่มีทรัพย์สินอยู่ของบริษัทหรือสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทการบินไทย ขอให้แจ้งคืนทรัพย์สินของบริษัทโดยทันทีรวมถึงเอกสารบันทึกรายการ ข้อมูลต่างๆของบริษัทและลูกค้า ความลับทางการค้าภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ห้าร้อยแปด คนที่ถูกเลิกจ้างเป็นใครบ้าง นายนเรศ พึ่งแย้มที่ปรึกษาสหภาพแรงงานการบินไทย รวมใจสัมพันธ์กล่าวว่าพนักงานที่ถูกเลิกจ้าง ห้าร้อยแปด คน เป็นพนักงานที่ไม่ได้แสดงความจำนงเข้าร่วมกระบวนการกลั่นกรอง เข้าสู่โครงสร้างองค์การใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเนื่องจากพนักงานกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับการคุ้มครองจากสภาพการจ้างงานเดิมอยู่ ถือว่าบริษัทเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ถือเป็นการเลือกปฏิบัติซึ่งพนักงานที่ถูกเลิกจ้างฟ้าผ่านี้ เขียนคำร้องยื่นต่อคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ได้ว่าถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรมแล้วจะยื่นฟ้องศาลแรงงานต่อไป สำหรับคำร้องจะมีอยู่สองกลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มที่ขอให้ศาลสั่งให้บริษัทรับกลับมาเป็นพนักงานเหมือนเดิม สอง กลุ่มต้องการเรียกร้องเงินชดเชยกรณีเลิกจ้างไม่เป็นธรรม โดยคิดค่าจ้างจากเงินเดือนที่เหลืออยู่คูณด้วยอายุการทำงานที่เหลือ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ถูกเลิกจ้างและก็การบินไทยด้วยนะคะ ทุกคนต้องปรับตัวและก็อยู่ให้ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ